ครับการเปิดพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวของไทยในจังหวัดภูเก็ตในรูปแบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือกระบะทรายภูเก็ตกำลังจะเริ่มขึ้นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้และรัฐบาลไทยมองว่าโมเดลแซนด์บ็อกซ์จะเกิดขึ้นตามมาที่เกาะสมุยเกาะพะงันและแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆตามลำดับนะครับ เป็นที่ทราบกันว่าการเปิดพื้นที่ในรูปแบบดังกล่าวอนุญาตให้นักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนต้านโควิดครบโดสเดินทางมาพักผ่อนบนเกาะและสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้โดยแตกต่างจากการกักตัว สิบสี่ วันในโรงแรมสำหรับผู้เดินทางเข้ากรุงเทพ นอกจากนี้ภายหลังจากการอยู่บนเกาะแล้วนักท่องเที่ยวที่ผ่านเกณฑ์ความปลอดภัยยังสามารถเดินทางไปส่วนอื่นๆได้ทั่วประเทศไทย แม้แผนงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะสร้างความหวังให้กับภาคท่องเที่ยวของไทยที่เจ็บปวดหนักจากผลกระทบของการระบาดของโควิด สิบเก้า ในปีนี้และปีที่แล้ว แต่ก็ยังคงต้องรอดูต่อไปว่าผลเชิงปฏิบัติจากหน้างานจริงจะเป็นเช่นใดนะครับ ในเรื่องความหวังต่อการฟื้นตัวภาคท่องเที่ยวปัจจุบันผู้ประกอบการและพนักงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกำลังประสบปัญหาอย่างยิ่ง รอยเตอร์รายงานโดยอ้างข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยหรือสทท.ที่ระบุว่าในไตรมาสที่สองของปีนี้งานในภาคท่องเที่ยวของไทยหายไปถึง ห้าแสนห้าหมื่น ตำแหน่งขณะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความยากลำบากจากคลื่นการระบาดของโควิดลูกที่สามที่เป็นระลอกที่ร้ายแรงที่สุดข้อมูลของสทท.ชี้ว่ามีธุรกิจในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปิดตัวไปเป็นการชั่วคราวแล้ว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และร้อยละสี่ปิดตัวอย่างถาวรนอกจากนี้อัตราที่พักที่ถูกจองร่วงลงมาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนห้องทั้งหมดในไตรมาสที่สองเทียบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรก ในรายงานของรอยเตอร์นายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสทท.ระบุว่าตั้งแต่เกิดการระบาดของโคโรนาไวรัสคนในภาคการท่องเที่ยวตกงานไปแล้วเกือบ สอง ล้านราย รายงานชิ้นนี้กล่าวว่าภาคธุรกิจนี้กำลังหวังว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้ในปีนี้ ขณะเดียวกันสำนักข่าวบลูมเบิร์กสัมภาษณ์รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬานายพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งกล่าวว่าหากพิจารณาเฉพาะเรื่องการไม่ต้องกักตัวที่โรงแรม สิบสี่ วัน ปัจจัยนี้ไม่น่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่เดินทางมาที่ภูเก็ต เพราะข้อกำหนดของแนวทางแซนด์บ็อกซ์มีเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ กล่าวคือนอกจากต้องฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า มาแล้ว นักท่องเที่ยวยังจะต้องทำประกันสุขภาพที่มีวงเงินคุ้มครอง หนึ่งแสน ดอลลาร์จากผลกระทบของโคโรนาไวรัสและยังมีค่าตรวจว่าติดเชื้อหรือไม่อีกหลายครั้ง รายงานฉบับนี้กล่าวว่าทางกระทรวงหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเกาะภูเก็ต หนึ่งแสน คนในอีกสามเดือนจากนี้ และในเวลานี้มีผู้ประสงค์เดินทางมาทั้งหมด สองหมื่น ยอดจองแล้วนะครับ ในส่วนของกรุงเทพ มาริสาสุโกศล นายกสมาคมโรงแรมไทยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ พี ว่ากฎการให้คนท่องเที่ยวได้อย่างเสรีกว่าในเขตกรุงเทพของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์น่าจะทำให้คนไทยจากต่างแดนเลือกกลับบ้านผ่านภูเก็ตแทนเมืองหลวงนะครับ เธอกังวลว่าตัวเลือกนี้อาจจะตัดรายได้ของโรงแรมในกรุงเทพที่ตอนนี้อาศัยลูกค้าที่ใช้ห้องพักตามกฎกักตัวในโรงแรม สิบสี่ วัน เอ พี รายงานว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีประกาศในเดือนนี้ว่าต้องการที่จะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ในขณะที่การสำรวจความคิดเห็นของประชาชนชี้ว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของคนในประเทศเห็นว่าเป้าหมายดังกล่าวนั้นเป็นการหวังสูงเกินไป
จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย การเปิดประเทศ ภายใน ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทย จะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับจากวันนี้ ส่วนเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญหากพร้อมได้เร็วกว่า ก็ควรจะทยอยเปิดให้ได้เร็วกว่านั้น
นอกจากนั้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ก็ยังคงสูงขึ้นในกรุงเทพและส่วนต่างๆของประเทศ ซึ่งย้ำถึงความกังวล ณ เวลาที่ประเทศไทยกำลังทดลองโมเดลท่องเที่ยวกระบะทรายภูเก็ตครับ ผมรัตพลอ่อนสนิท Voice of America กรุงวอชิงตัน